นี่โอ้โหดูนมเธอดูนมนมเนยและชีส อืมจัดไปค่ะเยอะๆอืม มา โอ้ยดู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 ชีสดูชีส ชีส น่ากินมากเลยไป อืม นี่แหละคือสวรรค์ที่ฉันต้องการที่จะมาที่นี่โดยเฉพาะ
ถ้าใครชอบกินข้าวหมกไก่ก็เสาร์อาทิตย์พาครอบครัวมากินได้นะครับ บางครั้งโอ้โห เปิดร้านประมาณสิบโมงเช้า บ่ายโมงบ่ายสองข้าวหมกหมดครับ
โอ้โหขายดีมาก
เสียดายมากขายดีเพราะผมสั่งแค่สองกล่องครับ <laughs> ล้อเล่น
ไม่ใช่แล้วว่าเนี่ยสองกล่องนะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับน้องเจ้าขาแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะน้องเจ้าขาพาไปค่ะ ซึ่งให้ทายนะว่าตอนข้างหลังน้องเจ้าขาเนี่ยตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะอ่าเดี๋ยวน้องเจ้าขาเฉลยให้นะคะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้านกูโรตีชาชักค่ะของพี่โจอี้กาน่า และนี่นะคะก็คือชาชักที่เราสั่งมาแล้วค่ะมีทั้งสามเมนูนะ ที่นี่เขาเด่นทั้งชาแล้วก็โรตีเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโรตีเขาจะน่ากินขนาดไหนอันนี้นะคะ ชาก็จะมีอันนี้เป็นชาชักนะคะ นี่ส่วนอันนี้นะคะตรงกลางของน้องเจ้าขาเนี่ยก็เป็นกาแฟนะคะ และสุดท้ายค่ะคือชาเขียว เดี๋ยวน้องเจ้าขามาชิมเลยนะคะ ไปอันนี้นะคะเริ่มจากชาก่อนเลยดีกว่า อืม ชาเขาหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆสดชื่นนะคะหอมหวานมันค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นแบบไซส์เล็กหน่อยนะ อันนี้นะคะเป็นกาแฟเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติกาแฟของที่นี่จะเป็นไงนะ โอ้ดูฟองกาแฟเขาสิน่ากินมากๆเลยเพื่อนๆดูสิคืออันนี้เขาแบบเราสั่งปุ๊บแล้วเขาก็จะชักแบบสดๆเลยนะคะ ชาชักนะสดๆอ่า อืม อืมกาแฟของเขานะคะมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็ละมุนมากๆเลยแหมรู้แล้วทำไมเขาถึงเด่นเรื่องนี้จริงๆนะคะ ต่อไปนะคะเพื่อนๆเอาใจเพื่อนๆที่ชอบสายชาเขียวกันบ้างนะแบบเป็นแบบแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย นี่ โอ้โห เหยือกใหญ่มากเพื่อนๆดูสิเหยือกโคตรใหญ่ อ่าเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะก่อนอื่นเนาะ นี่ด้านนี้นะมา อืม อุ้ย รู้สึกว่ากินชาเขียวที่ไหนนะไม่เหมือนที่นี่ที่นี่มันเหมือนเป็นเอกลักษณ์คือแบบมันจะเป็นหอมๆแบบนุ่มๆอ่ะเพื่อนๆแบบมันมีกลิ่นแบบลอยๆอ่ะเอออร่อยดี เมนูที่เราสั่งนะคะก็มาแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะก็มีเยอะแยะมากมายเลย อันนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นด้านหน้าของน้องเจ้าขาเนี่ยอันนี้เป็นโรตีมะพร้าวอ่อนนะแหมหาทานยากมากเมนูนี้นะคะ แล้วก็อันนี้นะ อันนี้นะคะเป็นพิซซ่านะคะ นี่อันนี้เป็นพิซซ่าซีฟู้ดค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะสำหรับคนที่ชอบชีสค่ะ อันนี้นะเป็นตุมตำชีสค่ะ เราเริ่มจากเมนูแรกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้นะคะเป็นโรตีมะพร้าวอ่อน นี่มาดูสิ โอ้โห ดูมะพร้าวก็เป็นมะพร้าวจริงๆนะ นี่เห็นไหมคะ น่า น่าทานมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยมา อืม มะพร้าวเป็นชิ้นเล ค่ะเพื่อนๆอร่อยมากแป้งกรอบนอกนุ่มใน หอมนมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอืมหอมหวานมัน สุดยอด เมนูต่อไปนะคะก็คืออันนี้ค่ะเพื่อนๆข้างหน้าน้องเจ้าขานี้คือ เมนูโรตีทิชชู่ที่ขึ้นชื่อว่าแป้งต้องบางกรอบแน่นอนเพราะเขาบอกว่าทิชชู่แล้วนะ อ่าแล้วแบบความน่ากินเพื่อนๆดูดิแบบ มันน่ากินมากอะ แป้งบางกรอบมากอะเพื่อนๆดูแป้งอะแล้วอันนี้เป็นวิปปิ้งครีมอุ้ยน่ากินมากเลยไป อืม วิปปิ้งครีม อืม เพื่อนๆแบบตั้งแต่กินโรตีมาที่เนี่ยบางกรอบโคตรอร่อยแล้วเครื่องมันแน่นอ่ะเข้าใจว่าแบบวิปปิ้งครีมมันแบบหวานมันแล้วมาบวกกับความเป็นโรตีที่มันกรอบกรอบนะคะแล้วมีฝอยทองเนี่ยโอ้โหสายหวานไปลุยกันต่อค่ะ อือหือ อืม อืม นี่แหละคือสวรรค์ที่ฉันต้องการที่จะมาที่นี่โดยเฉพาะ สุดยอด กินเยอะๆจ้า อร่อยจริง ชอบอ่ะอร่อยอ่ะ เมนูต่อไปนะคะหลังจากที่เรากินโรตีชิชู่อะที่มันแบบโคตรอร่อยเขาแบบถึงนมมากกว่าวิปปิ้งครีมเขานี่ค่ะนี่คือพิซซ่าที่น่ากินมากเธอดูเครื่องนี่มันล้นแบบล้นทะลักเลยจริงๆมีทั้งปลาหมึกมีทั้งปูอัดมีทั้งหอยอยากกินอะไรก็มีให้กินหมดทุกอย่างอ่าต่อไปเราก็จะมาหั่นกันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ยืด <laughs> อ้าวมาเรามาดูชีสกันนะเจ๊ มา โอ้ย โอ้โหดูชีสดูชีส ชีสยืดชีสยืดมากยืดยืดยืดปังไม่ไหวค่ะมาเดี๋ยวเรากินกัน ปึ๊บ มา ชิมค่ะ นี่นะคะเครื่องล้นๆเลยมากัดกันเลยค่ะ อืม อืมอร่อยมากเครื่องเครื่องมันแน่นอ่ะ สุดๆจริงๆอร่อยค่ะ ต่อไปนะ ก็เอาใจสายคนที่ชอบชีส นี่นะคะก็คือตุงตามชีสค่ะ ก็ขึ้นชื่อว่าตุงตามก็เนาะมันก็ต้องชีสอะนะ นี่โอ้โหดูนมเธอดูนมนมเนยและชีส อืมจัดไปค่ะเยอะๆ อืม อืม นมย้อย
กูไม่ตอบไง กูไม่ตอบมึงให้มึงอ่ะ อันนี้ที่สายเราพูดออกอากาศเป็นประจำ ก็มีเจ็ดเก้าห้าเก้า ไข่เจียวไข่เจียวไข่เจียวขายเจ็ดเก้า เดี๋ยวมาไอ้ตัวพ่อกูดิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ โอ้ โทษทีนะเห็นน้องนั่งนาน
อ๋อค่ะ
โอ้เป็นไงมาจากไหนเนี่ย
อ๋อหนูมาจากช่องเที่ยวบ้านเจ้าขาพาไปค่ะ
ช่องอะไรนะเที่ยวเชี่ยวเชี่ยวอะไรนะช่องช่องกระบะค่า
เที่ยวบ้านเจ้าขาพาไปค่ะ
โอ้ชื่อช่องนี้โอ้โหไม่ธรรมดานะเที่ยวบ้านแล้วเหรอบ้านใครบ้าง ไปบ้านใครมา
มาบ้านหนูก็ได้ค่ะ
นี่แหละล้อเล่นแล้วโอ้โหช่อง
โอ้โหเมนูเยอะ
ช่องทำช่องนานหรือยังครับ
ก็นานแล้วค่ะ
โอ้ดีดี
ประมาณปีกว่าค่ะ
ก็นานแล้วแหละ นี่
ช่องก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกแบบรีวิวไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ยค่ะเราไปรีวิวร้านอาหารต่างๆอะไรเงี้ยแหละค่ะพี่
โอ้ วันนี้ทิ้งคิวผมก็เลยต้องแวะมาตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะคือกะมามากินโรตีที่นี่โดยเฉพาะเลย
โอ้โหมันจะดีเหรอ
จะดีสิ
ครับผม
อันนี้เมนูมีอะไรบ้างเหรอคะ
โอ้วันนี้คุณได้เมนูหลักๆด้วยนี่ก็คือตุ่มตามชีสแล้วก็นี่มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อน
แล้วก็นี่โรตีพิซซ่า
อันนี้พิซซ่าใช่ไหมคะ
พิซซ่านี่ก็คือเป็น signature แล้วก็สามอย่างเป็น signature ร้านด้วย
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นถ้าเป็นพิซซ่ามันก็จะเป็นแป้งอีกแบบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
แต่เราเอาโรตีเนี่ยมาแต่งเป็นพิซซ่าอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็บางคนที่ชอบซีฟู้ดหรือว่าแฮมไก่อะไรเงี้ย
ค่ะ
เพื่อจะได้ให้คนกินง่าย
อืม
แล้วก็ความเป็นเนื้อโรตีเนี่ยมันก็จะหนึบๆหน่อย
อ๋อค่ะมันจะต่างจากจากแป้งพิซซ่าปกติเนาะ
นี่แหละมันก็ ถูกต้อง ถูกต้องครับผมนี่แหละ
ก็หนูกินแล้วรู้สึกว่ามันมันเรียกอะไรมันเป็นเหมือนอีกอารมณ์หนึ่งเนาะปกติเราจะอยู่กับแป้งพิซซ่าที่มันมีความแบบหนึบๆนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นโรตีมันก็จะเข้าไปอีกแบบนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ครับได้
คือแบบเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยลองนะคะที่เป็นแบบพิซซ่าเป็นแป้งโรตีมาลองที่นี่เลยนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
นี่แหละเราอยู่แถวลำลูกกาคลองสี่นะครับตลาดนัดลาดสวายวินเทจนะครับผมถ้าใครแวะมาแถวนี้หรือว่าธัญบุรีหรือลำลูกกาก็แวะมาได้นะครับหรือว่าถ้ามาไม่ถูกก็กด search จี พี เอส กูโรตีชาชักโจอี้ตลาดนัดลาดสวายวินเทจลำลูกกาคลองสี่นะครับหรือเพราะว่าบางคนเห็นเขาเดินไกลจากบ้าน วนไปวนมาไอ้ จี พี เอส มันก็พาพวกเข้าเข้าวัดบ้ ออกจากวัดไปตลาดอ้อม
มายูพาอ้อม
บาอ้อมไม่รู้ทำไมต้องไปแถวนั้นถ้าคุณไปไม่ถูกก็มีเบอร์โทรก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า แปด สอง เบอร์ร้านนะครับผมแล้วก็โทรถามว่าร้านอยู่แถวไหนสามารถบอกได้นะครับผม
จะได้เช็คชัวร์ๆกว่าไม่นั้นจี
ถูกต้อง
พี เอส พามั่วอ้อมไปกว่าจะได้เจอกว่าจะได้กินโรตีไม่ได้กินสักที
ใช่ครับ อันนั้นจริง จริงๆอันนั้นเรื่องจริงเลยแล้วทำไมจึงต้องไปอ้อม มาบางคนมาจากหนองจอกลำลูกกาไหนก็แล้วแต่หรือว่ามินบุรีบ้างสุดท้ายออกมาทั่วเองไม่ถูกก็ไปคลองสองเพื่อจะได้มาคลองสามแล้วก็มาคลองสี่เดี๋ยวทั่วแค่ขับรถแค่นี้มันก็พอจบ
ทั่ว ไปทั่วเว้นมาร้านโรตีไม่มา
นี่แหละ ไม่มาครับต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับ จี พี เอส เนี่ยไม่รู้เขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่า นี่แหละครับ นี่แหละยินดีต้อนรับร้านเรานะครับผม
นี่โอ้โหเห็นเห็นพี่โจอี้บอกใช่ไหมคะว่าเมนูตูมตามเนี่ยเห็นอ่าคนนิยมสั่งมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณตามชีสเนี่ยโหสาวๆไม่รู้มันจะเป็นเนยแล้วก็ชีสผสมกันแต่วันนี้เห็นน้องสั่งเยอะๆมากแล้วก็กินไม่หมด
เห็นตอนแรกพี่โจอี้เขาบอกน้องเจ้าขาก่อนเลยว่าเอาน้องเนี่ยสั่งสักประมาณสองสามเมนูดีกว่าพี่กลัวน้องกินไม่หมด
จริง
เราก็ด้วยความที่เราแบบแหมจะให้ใครหยามเรามันไม่ได้ไงเราก็ต้องบอกว่าแหมขิงก็เลยสี่ห้าเมนูหนูกินได้
อืม นี่แหละ
สักพักหนึ่งเอ้าไม่ไหววะเขาให้เยอะจริงๆเพื่อนๆดูดิโอ้โหนี่คือพิซซ่าดูดิมันเริ่มแบบ
นี่แหละครับ มันเป็นนโยบายของเราก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ
สุดยอด
และที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่วันเสาร์อาทิตย์เป็นเป็นวันครอบครัว
อืมค่ะ
ก็จะมีข้าวหมกไก่เพิ่ม
อืม
ข้าวหมกไก่เนี่ย อันนั้นคน feedback ว่าอร่อย
อืม
เราไม่สามารถชมมือด้วยตัวเราเองแต่อร่อยครับถ้าใครชอบกินข้าวหมกไก่ก็เสาร์อาทิตย์พาครอบครัวมากินได้นะครับ บางครั้งโอ้โห เปิดร้านประมาณสิบโมงเช้า บ่ายโมงบ่ายสองข้าวหมกหมดครับ
หมด โอ้โหขายดีมาก
เสียดายมากขายดีเพราะผมสั่งแค่สองกล่องครับ <laughs> หลอกเล่น
ใช่แล้วว่าเนี่ยสองกล่องนะ
<laughs> ไว้มาก็ครับถ้าไว้มาหรือไม่ได้มาสั่งของก็ไว้มาเยี่ยมก็ยังดีครับผมเพราะมีห้องน้ำครับ
แม่จะเที่ยว อ๋อมีตรงนี้เนาะเห็นเห็นเขาบอกอยู่มีใช่ไหม
มีห้องน้ำใช่มีห้องน้ำตรงนี้
ค่ะพี่โจอี้มีอะไรฝากไหมคะ
ครับ ผมมีแค่โรตีจะฝากคุณผู้ชมพูดเล่น ก็อย่าลืมนะครับกูโรตีชาชักโจอี้นะครับอยู่ตลาดน้ำลาดสวายวินเทจลำลูกกาคลองสี่นะครับถ้าใครที่คิดถึงว่าเหงาเหงาไม่รู้จะไปไหนก็มาคุยกับเราได้นะครับเราจะคุยกับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใคร แค่ให้กำลังใจมนุษย์ที่สำคัญคือตอนนี้ผมทำจิตอาสาอยู่ก็คือว่าผมเป็นคนที่ช่วยเหลืออยู่ยิ่งอยู่อาศัยแผ่นดินอยู่ก็เลยผมก็จะตอบแทนแผ่นดินก็คือว่าทำช่วยเหลือคนก็คือผมทำจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงช่วงโควิดน้ำท่วมผมไปหมดไม่ว่าไปสร้างบ้านหรือว่าสนามเด็กเล่น อะไรที่คนต้องการอยากให้เราไปช่วยเหลือก็ฝากน้องด้วย ฝากช่องของน้องเพื่อน้องจะได้จากเราเราจะได้ไปช่วยเหลือน้องกันได้นะครับอย่าลืมชื่อเพจของผมก็ เพื่อนโจอี้ สาเหตุที่ต้องเป็นเพื่อนโจอี้ก็คือคนที่มาร่วมงานกับเราก็คือเขาก็เป็นเพื่อนกันหมด แล้วก็มีเพจเพื่อนโจอี้แล้วก็มี TikTok ของผมก็คือโจอี้กาน่าเพื่อจะได้ให้กำลังใจจากสิ่งที่เราทำอยู่หรือว่าโจอี้เชิญยิ้มเพราะว่าเราใช้นามสกุลเชิญยิ้มอยู่ นี่แหละครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ช่องทางที่พี่โจอี้บอกไปนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามของพี่โจอี้ด้วยนะ และก็ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะขาจะจบคลิปนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ ช่องเที่ยวบ้านเจ้าขาพาไปด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปน้องเจ้าขาจะไปไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ